สวัสดีครับสินค้าเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ตู้กีตาร์ ARTEC รุ่น G สองร้อย อาร์ นะครับ ตู้สีส้ม orange เลยนะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นแบรนด์ของประเทศเกาหลีนะครับ ดอกลำโพง สิบสอง นิ้ว สอง ดอกเหมาะมากเลยนะครับ งานเวทีงานดนตรีให้เสียงดังพุ่งแรงๆเลยนะครับ เต็มๆ สองร้อย วัตต์นะครับ ภาคขยายทรานซิสเตอร์นะครับ รุ่นนี้ reverb ก็เป็นรางสปริงแท้นะครับ มาดู หน้าเครื่องหน้าตู้ก็มีสอง input นะครับ สอง input low high กับ low นะครับ แล้วก็ สวิตช์ปรับเสียงแตกเสียง clean boost เปลี่ยน channel อ่าฮะ เสียง treble เบส มีมาให้ครบ volume ปรับ reverb รุ่นนี้เป็น reverb แท้นะครับ reverb จะเป็นรางสปริงแท้ๆเลยนะครับ เหมาะมากเลยกับงานเวทีงานดนตรีสด เพราะว่าเสียงดัง ให้เสียงที่แบบดังมากๆเลยครับ สองร้อย วัตต์ปกติตู้กีตาร์ทั่วไปก็ จะเป็น ห้าสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับอาทีนี้ก็มาลองฟังเสียง เสียง clean ดูนะครับ ใส่ reverb เข้าไปก็ออกมาดีมากเลยครับ ทีนี้มาเสียงแตกครับ เสียงแตกปรับ ครับน่าใช้มากเลยนะครับ ตู้กีตาร์ ARTEC รุ่น G สองร้อย อาร์ รุ่นนี้มี Line Out Send Return มีมาให้ด้วยนะครับ ต่อสัญญาณจากภายนอกก็ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาทดสอบเสียง ที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้จัดส่งให้ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็รีวิวกันแบบคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ